สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรมาครบสองตัวล่างชนสี่สูตรให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไร ตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย เก้าห้าหก โชคดีครับ ต่อไปเราเริ่มคำนวณกันดูนะครับ มีพีนี้หนึ่งพีนที่เข้าเนาะครบร่างหมดแล้วเนาะเข้าอยู่ด้วยเนาะ เข้าสองสองนะครับหมดแล้วเนาะ ที่เราจะอยู่ในพีที่สิบแปดนะครับหนึ่งธันวาคมที่สิบแปด ล่างออกสองสองนะครับสองสอง นี่ล่างออกสองสองเข้าอยู่นะครับ วันนี้สามัคคีกันมาแล้วก็ใช้แบบเดิม เอง เอ หนึ่ง เอ สาม บี สอง บี สาม นี่ใช้ตัวเดิมเนาะมาจับ สูตรมาครบ นั่นเองใช้สี่สูตร ใช้สี่สูตร สูตร A มาครบนะครับงวดก่อนหลุด แม่สูตรเหลืออยู่ เอ หนึ่ง กับ เอ สาม นะครับ เอ สอง ยกเลิกใช้งานไปนะครับ แม่สูตร เอ หนึ่ง เอ สาม ที่ใช้งานได้อยู่ วิธีการคำนวณให้ดูในปีที่หนึ่งนะครับปีที่หนึ่งของทุกงวดก็จะ สอนวิธีคำนวณให้เรียบร้อยแล้ว ตัวอย่างก็ปีที่หนึ่งก็จะสามารถคำนวณได้ในทุก อี พี เหมือนกันเลยนะครับ ตัวอย่างนั่นเองให้งวดละหนึ่ง อี พี เนาะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดคือตัวนี้นะครับมันจะเรียกสองนั่นเองติดเลขสองมาจับได้สองสองนั่นเอง นั่นเองคือตัวนี้ เอ สาม สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ตัวนี้ สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองคือตัวนี้นั่นเองนะครับ เอ สาม เนาะ บี สอง อ่ะ นี่ นี่ยังไม่หลุดนะครับแม่สูตร บี สอง บี สาม ตามนี้ที่คำนวณก็ให้ดูในพีที่หนึ่งนะครับ ถ้ายืน จับยืนแปดตัวนะครับ ก็จะยังไม่หลุดนั่นเองยังไม่เคยหลุด ยังไม่เคยหลุดแปดตัวนะหลุดเคยหลุดเฉพาะ อี พี ที่หนึ่งไม่ใช่สูตร A นั่นเองนะครับ หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าคือตัวนี้นั่นเองนะครับ สูตรมาครบผมจะยืนแปดตัวนะ ถ้าเจอเจ็ดสูตรเจ็ดตัวก็เอาไว้เจ็ดตัวแต่ถ้ามันยังไม่ถึงแปดก็จะปรับใช้งานจนถึงแปด นั่นเอง สี่หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองคือตัวนี้นั่นเองออกสองสอง แล้วเนาะคือสูตรนี้ จับชุดได้สองสองนะงวดที่แล้ว นั่นเองเข้าตัวนี้ จับสูตร ถ้าเบิ้ลก็เข้านะเพราะว่าจับเบิ้ลให้ด้วยนั่นเอง นี่ มีสองสองเลย วันนี้ถ้าเข้าเหมือนเดิมเนาะถ้าสามัคคีกันมาทั้งสี่สูตรเนาะ ถ้าสี่สูตรที่สามัคคีกันมานะชนสี่สูตรหนึ่งสองสี่แปดเนาะนี่สี่สูตร หนึ่งสองอย่างนี้เนาะสี่แปด หนึ่งสอง สี่แปด หนึ่งสอง สี่แปด หนึ่งสอง สี่แปดนั่นเองนะครับชนกัน สี่สูตรคือสี่แถวนี้แต่ตัวนี้มันสามสูตรเราไม่เอานะเอาว่าดวงที่เด่นสุดเลยนะครับ ชนทุกสูตรอย่างเดียวสูตรมาครบเน้นชนทุกสูตรถ้าถ้าสูตรเด่นก็จะจับอีกแบบหนึ่ง ก็จะเอาตั้งแต่ชนสองสูตรขึ้นไปนั่นเองสูตรเด่นนะ สูตรเด่นก็จะจับชนสองสูตรขึ้นไป ใน อี พี สาม อี พี แรกของล่างนั่นเองนะครับก็จะจับนั่นนะสูตรเด่นถ้าสูตรมาครบต้อง เอาเฉพาะชนทุกสูตรนะครับถ้าสูตรมาครบ แล้วก็จับเฉพาะในนี้นั่นเองจับคนละแบบกันนะครับแต่เทียบชนเหมือนกันเนาะ วิธีการจับก็ เฉพาะชนสี่สูตรเนาะเอาชนเอาชนสี่สูตรมาจับก็จับเฉพาะกลุ่มนี้นั่นเอง หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งแปด สองหนึ่งสี่หนึ่งแปดนั่นเอง สองสี่สองแปดสี่แปด สี่สองแปดสี่แปดแล้วก็จับเบิ้ลตัวมันเองหนึ่งหนึ่งสองสองสี่สี่แปดแปดหนึ่งหนึ่งสองสองสี่สี่แปดแปดนี่วิธีการ จับสองตัวล่างนะครับ มันก็หาไม่ยากหรอกสูตรสองตัวล่างสองตัวบนแต่มันยากตรงที่เราไม่รู้ว่าสูตรไหนจะเข้าจะหลุดนั่นเองมันยากตรงนี้เพราะว่ามีใครจะรู้ล่วงหน้าว่าจะออกอันไหนนั่นเอง มันยาก นั่นเอง มันยากตรงที่เราไม่รู้ล่วงหน้ามันจะออกสูตรไหนนั่นเองแต่วิธีการหา มันมีหลายสูตรวิธีการเลือกการค้นหา สองตัวจับชุดสองตัวล่างตัวบนมันก็ไม่ยาก นั่นเอง มันยากตรงที่เราเลือกไม่รู้สูตรไหนจะเข้าเองสมมติว่ามันเข้าทั้งสี่สูตรเอาแล้วกัน มันเข้าเหมือนมาทั้งสี่สูตรเหมือน เมื่อที่แล้วปีที่สิบแปดเนาะสองตัวล่างก็อยู่ในกลุ่มนี้แบบนี้นั่นเองครับเนาะเอง มันก็อยู่ในกลุ่มนี้นั่นเองนะ ถ้าเข้าทั้งสี่สูตรเหมือนเดิมนะสองตัวล่างจึงอยู่ในกลุ่มนี้นะ สมมติว่าเข้าทั้งสี่สูตรก็อยู่ในกลุ่มนี้เลือกเอาเองตามใจชอบเลยนะครับ แต่ผมจะจัดอันดับ ให้ด้วย อี พี ที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สาม อี พี แรกของล่างเนาะ สาม อี พี แรกของล่างผมจะเอามาเป็นสูตรกรรมการคัดเด่นในทุก อี พี นะ เก้า สิบ สิบเอ็ด เป็นสาม อี พี แรกของล่างเลยเอาสาม อี พี นี้มาเป็นสูตรกรรมการคัดเด่นในทุก อี พี นั่นเองเนาะ เก้า สิบ สิบเอ็ด อี พี ที่เก้า สิบ สิบเอ็ด เป็นสาม อี พี แรกของล่างนั่นเองมา คัดเด่นวัดดวงจัดอันดับนะครับนะจัดอันดับ ให้ชมกันที่น่าจะมานี่อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามมันเองนะครับเนาะ หนึ่งสองผมดูให้เนาะ เขาจะวางวางไปวางมาทับตะไลเนาะหนึ่งสองสองหนึ่งชนสีชมพูอย่างนี้เนาะอันนี้ชนสีชมพูแสดงว่า ติดสองในสาม อี พี ติด สองในชนสองในสาม อี พี นั่นเองจะอยู่อันดับที่สองนะสีนี้นั่นเอง หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ชนสองในสาม อี พี จุดอยู่ในอันดับ ที่สองเนาะชนสองในสาม อี พี หนึ่งแปด หนึ่งแปดแปดหนึ่งเห็นไหมเว็บ ชน หนึ่งในสาม อี พี นะครับชนหนึ่งในสาม อี พี ชนหนึ่งในสาม อี พี นั่นเอง เป็นอันจัดอยู่อันดับที่สามเนาะทีนี้ สองสี่สี่สองชนกันที่ สองในสาม อี พี นะครับ อันจะอยู่อันดับที่สองนะ ทีนี้ สองแปดแปดสองชนกันที่ หนึ่งใน หนึ่งในสาม อี พี จัดอยู่ในอันดับที่สามเนาะ ในสามจัดอยู่ในอันดับที่สาม สี่แปดแปดสี่ ดูให้ ชนหนึ่งในสาม อี พี จัดอยู่ในอันดับที่สามนะครับ หนึ่งหนึ่ง ไม่ชนนะครับ ไม่ติดหนึ่งในสาม อี พี ติดกากบาทอันดับที่สี่เลยนะครับ สองสองชนกันที่หนึ่งในสาม อี พี นะครับ จะอยู่อันดับที่สามนะสีนี้ สี่สี่ สี่สี่ชนหนึ่งในสาม อี พี นะครับหนึ่งในสาม อี พี จะอยู่ในอันดับที่ สามนะครับหนึ่งในสาม อี พี นะแปดแปด แปดแปดไม่มี ชนนะครับแปดแปดจึง ติดกากบาทไม่ติดหนึ่งในสาม อี พี นั่นเอง ปีนี้ที่น่าจะมานะครับมาครบไม่มีชนอันดับหนึ่งเลย ไม่มีสีส้มอันดับหนึ่งมีแต่สีชมพูอันดับสองที่น่าจะมาก็จะเป็น สามชุดนี้นะที่เด่น จึงเป็นเด่นอันดับสองแต่มันเด่นสุดสำหรับ อี พี ที่ อี พี ที่สิบสามเนาะ เด่นที่สุดสำหรับ อี พี นี้นั่นเองนะครับเมื่อเมื่อที่ชนของสุดกรรมการนั่นเองเด่นที่สุดใน อี พี นี้ นั่นเอง เป็นอันดับสองก็จริงแต่เด่นที่แต่เด่นอันดับหนึ่งสำหรับ อี พี นี้ อี พี เดียวนั่นเองนะครับเราไปสรุปใน อี พี สุดท้ายหนึ่งครั้งนะครับหาตัวเด่นสุดในใน อี พี สุดท้ายอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ปีนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบสามแล้วนะครับมาครบสมบูรณ์ชนในสูตรก็ได้ตามนี้นะครับ ใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่อง สูตรหวยไทยเก้าห้าหกนะครับมาแตะคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับ มีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ